สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับผม ที่นี่โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับ หนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรนะครับ มารายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นี่หลังจากที่เราได้ทำการหว่านปุ๋ยหมากครับ ปุ๋ยสูตรรับรวงนะครับ ตราแมวเงินนะครับ สูตร 15 5 25 ไปนะครับผม เมื่อ 10 วันที่ผ่านมานะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้นะครับ ข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ครับผม ตอนนี้ก็พร้อมที่จะตั้งท้องนะครับ แล้วก็ออกรวงแล้วครับผม ที่นี่โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับผม พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นปฏิบัติการนะครับ ในการที่เราจะทำการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับ พร้อมทั้งยาป้องกันโรคข้าวนะครับ ในหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับผม อ้าว เรามาดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการหว่านปุ๋ยหมากนะครับ สูตรรับรวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กข 43 ครับพี่น้องครับนี่ หลังจากที่เราได้ทำการหว่านไปแล้ว 10 วัน ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้โห ต้นสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวครับผม แล้วก็แตกกอได้ดีครับ อันนี้หนึ่งต้นนะครับผมนี่ หนึ่งต้นหนึ่งกอนะครับนี่ พร้อมที่จะทำการตั้งท้องแล้วครับผม สำหรับ กข 43 นะครับผม เอา เราไปดูสายพันธุ์อื่นกันเลยนะครับผม ตอนนี้ครับ เอาอีกสายพันธุ์ต่อไปครับผม นี่ก็คือกข 95 นะครับ หรือว่าดกเจ้าพระยาครับผม ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ในขณะนี้ครับผม ดกเจ้าพระยานะครับ หรือว่า กข 95 ครับพี่น้องครับนี่ นี่ก็ด้วยเช่นกันครับผม นี่ในหนึ่งกอนี่ ในแต่ละกอแต่ละกอนะครับผม นี่ครับผม สำหรับข้าวของเรานะครับ หนึ่งในจำนวนเจ็ดสายพันธุ์นะครับผม ดกเจ้าพระยาหรือว่า กข 95 ครับผม อ้าวครับพี่น้องครับ นี่มาดูข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับ ที่อยากจะนำเสนอด้วยความภาคภูมิใจนะครับ นั่นก็คือไก่ทองคำ 89 นะครับผม ที่แปลงตัวอย่างนะครับ หรือว่าแปลงทดลองของเรานะครับ ที่นี่แฮปปี้การเกษตรนะครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับพี่น้องครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ย แต่กอดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผม นี่ในหนึ่งเมล็ดในหนึ่งกอนี่ ตัวนี้นี่ ประมาณเกือบ20ต้นเลยทีเดียวครับผม ครับนี่ ก็เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่หนุ่มขวัญชัย นะครับได้ทำการเพาะปลูกนะครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ จนเป็นที่รู้จักนะครับของพ่อแม่พี่น้องครับผมนี่ ไก่ทองคำ89ครับผม นี่ ตอนนี้ ออกลักษณะเป็น มานเล็กแล้วครับมานเล็กแล้ว นะครับระยะมานเล็กครับผม นี่ครับระยะมานเล็กแล้วนะครับผม นี่ก็คือตัวอย่างของข้าวนะครับผม3สายพันธุ์นะครับ ในทั้งหมด7สายพันธุ์นะครับที่หนุ่มขวัญชัยอยากจะนำเสนอนะครับผม หลังจากที่เราทำการหว่านปุ๋ยหมากนะครับผม สูตร15 5 25 ไปแล้วนะครับเป็นเวลาทั้งหมดนะครับ10 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการในวันนี้ ในการฉีดปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับจะมีตัวยาตัวไหนบ้างนะครับ ไปพบกับปฏิบัติการของเราพร้อมกับเฮียอุดได้เลยครับผม
ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านผมเฮียโอ๊ตจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็ มีภารกิจนะครับมาทำการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนสารกระตุ้นต่างๆแล้วก็ยาป้องกันกำจัดโรคพืชในนาข้าวแล้วก็เกี่ยวกับยาป้องกันหนอนกอนะครับที่แปลงโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลง ทดสอบสายพันธุ์ถึง7สายพันธุ์กันนะครับในพื้นที่ประมาณ20กว่าไร่นะครับก็ระยะนี้ที่ล่าสุดเลยนะก็คือเป็นการใส่ปุ๋ยรับ หมากหรือว่าปุ๋ยรับท้องนะครับปุ๋ยรับท้องสูตร15 5 25 ตราแมวเงินป้ายเหลืองนะครับเป็นสูตรพิเศษของกลุ่มร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็เลยหลังจากใส่ปุ๋ยแมวเงินนะครับ15 5 25ไปแล้วประมาณ10วันนะครับก็ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าวนี่หลายสายพันธุ์ก็อยู่ในระยะตั้งท้องกันเกือบหมดนะครับแต่ก็ บางสายพันธุ์ท้องใหญ่บางสายพันธุ์ก็ยังท้องน้อยๆอยู่นะครับก็คือพวกรุ่นเหล็กในบ้างอะไรบ้างเราก็เลยถือโอกาสฉีดชุดนี้เลย วันนี้เราฉีดตัวรับท้องเลยก็คือตัวซิโก้เคสตรองโกรนะครับซิโก้เคสตรองโกรคือชุดนี้เลย นี่ครับนี่เป็นชุดซิโก้เคสตรองโกรนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆเกี่ยวกับคุณสมบัติของ ซิโก้เคสตรองโกรนะครับเพราะว่าเราก็ได้ออกคลิปไปหลายๆคลิปแล้วก็เกษตรกร 2-3 ปีที่เราเปิดตัวมาก็ได้รับการตอบรับจากชาวนาเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับซิโก้เคเนี่ยเป็น ตัวกระตุ้นทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงได้สุดนะครับออกรวงได้สุดแล้วออกรวงพร้อมๆกันแม้กระทั่ง ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นก็ยังออกได้สุดเหมือนเดิมไม่คารวงนะครับนี่ก็คือซิโก้เคสตรองโกรนะครับการออกรวงพร้อมๆกันเนี่ยทำให้ข้าวในเวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่มีติดเขียวเข้าไปซึ่งการติดเขียวเข้าไปนี่จะทำให้ ลานรับซื้อข้าวหรือโรงสีรับข้าวนี่ตัดราคาได้นะครับเพราะฉะนั้นการฉีดซิโก้เคสตรองโกรคือจุดเด่นของเขาเลยคือออกรวงได้สุด ออกรวงพร้อมๆกัน นะครับนี่ก็คือซิโก้เคสตรองโกรนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในซิโก้เคสตรองโกรนี่ประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ซิโก้เค เอ็กซ์เพรสนะตัวนี้เป็นตัวเร่งด่วนเลยนะครับตัวนี้เป็น นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับเรียกว่าโพแทสเซียมไนเตรตสูตรเอ็กซ์เพรสเร็วมากนะเร็วที่สุดในบรรดากลุ่มของโพแทสเซียมไนเตรตที่มีอยู่ในเมืองไทยในปัจจุบันนี้นะครับนี่แหละครับที่ทำให้ออกรวงได้สุดออกรวงพร้อมๆกันด้วยซิโก้เคเอ็กซ์เพรสนะครับ ตัวที่2นะครับก็เป็นตัวสตรองโกรสูตร4 24 26นะตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยน้ำเทคโนโลยีการผลิตจากเยอรมันทำให้ไม่มีตะกอนเลยนะครับแล้วก็แทบจะปลอดจากคลอไรด์ซึ่งคลอไรด์จะทำความเป็นพิษให้กับข้าวเพราะฉะนั้นนี่สตรองโกรนี่ แทบจะปลอดคลอไรด์ เลยนะครับตัวนี้ก็คือแล้วสูตรที่เราใช้เป็นสูตรในระยะข้าวตั้งท้องโดยเฉพาะเลยตัว4 24 26นะครับเพราะระยะนี้นี่ตัวไนโตรเจนเราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเยอะไปนี่ทำให้ข้าวนี่ มีแต่ใบแต่ว่ารวงไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นไนโตรเจนในระยะข้าวตั้งท้องนี่ไม่ต้องใส่เยอะถ้าข้าวเติบโตในสภาวะปกติแล้วนะครับตัวที่เรามาเริ่มสะสมก็คือตัวฟอสฟอรัสเป็นตัวกระตุ้นการออกดอกนะครับตัวการออกดอกแล้วก็ตัวท้ายนี่เป็นตัวโพแทสเซียมเป็นการสะสมแป้งทำให้ท้องนี่สมบูรณ์นะฮะเวลาออกรวงเวลาผสมนี่ก็จะติดได้ดีติดได้ง่ายนะครับนี่ก็เลยใช้เป็นสูตร4 24 26นะฮะสตรองโกรนะครับนี้ ตัวถัดไปนะครับก็เป็นตัวสตรองซิงค์นะสตรองซิงค์เนี่ยแหละครับ สังกะสีที่อยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีนะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทย นะครับที่สามารถผลิตซิงค์อยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีได้นะครับ1ขวด100 ซีซีใช้ได้พื้นที่ถึง10ไร่ด้วยกันเพราะอัตราการใช้แค่10 ซีซีต่อไร่นะครับพืชต้นข้าวเอาไปใช้ได้หมดจดด้วยสตรองซิงค์ตัวซิงค์นี่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ต่างๆในต้นข้าวกันหนาวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับตัวสตรองซิงค์นะฮะหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับ นี่แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นตัวที่เราแถมขึ้นมาเลยเป็นผงสีแดงนะตัวแถมเลยนะครับตัวนี้ก็คืออูเมสตีมกระตุ้นการกินอาหารของต้นข้าวอย่างดีเลยนะครับนี่ก็คือตัวอูเมสตีมแถมทุกชุดที่ซื้อยาจากไทยเจริญพาณิชย์นะครับอันนี้เป็นของแถมมานะเพราะฉะนั้นเวลาซื้อชุด พีออสสตรองโกรสตรองโกรทวินซิโกเคสตรองโกรตูเร่สตรองโกรจะต้องเรียกหาของแถมอูเมสตีมทุกครั้งเลยนะครับตัวนี้สำคัญมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยพระเอกตลอดกาลนะครับอาวอนกาดนะครับอาวอนกาดนะครับเป็นตัวแก้น้ำกระด้างนะครับเป็นตัวแน่น้ำกระด้างและเป็นตัวแพร่กระจายใบในตัวเพราะฉะนั้นใช้อาวอนกาดแล้วไม่ต้องใช้ยาจับใบนะความเร็วในการแพร่กระจายเนี่ยเร็วระดับวินาทีนะเร็วมากเลยนี่ก็คืออาวอนกาดแล้วเป็นตัวเดียวที่แพร่กระจายใบแล้วก็แก้น้ำกระด้างได้น้ำกระด้างนี่ทำให้ประสิทธิภาพยาหลายๆตัวนี่ลดลงมาได้นะแต่ตัวอาวอนกาดนี่ปรับสภาพน้ำแก้น้ำกระด้างได้นะครับนี่ก็คืออาวอนกาดนะครับใช้เพียง 10 ซีซีต่อพื้นที่1ไร่นะใช้ในโดรนได้ใช้ในถังสะพายหลังได้ปั๊มลากสายได้แล้วก็เครื่องพ่นยารถฉีดยาได้นี่ก็คืออาวอนกาดนะครับนี่คือชุดของนี้เรียกว่าซิโก้เคสตรองโกรนะครับยาชุดนะครับ เกษตรกรหลายท่านบอกว่า อยากใช้เหมือนกันแต่ไม่อยากใช้เป็นชุดแบบนี้ซื้อแยกเป็นขวดเป็นขวดนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับถ้าซื้อแยกเป็นขวดนี่ราคามันก็จะสูงขึ้นไปแต่ถ้ารวมชุดนี่เป็นการจัดโปรนะคะลดลงมาเยอะมากเลยนะครับนี่ก็คือซิโก้เคสตรองโกรฉีดในระยะข้าวตั้งท้องไม่ว่าจะเป็นท้องเล็กท้องใหญ่ท้องกำลังใกล้จะออกรวงนะครับด้วยซิโก้เคสตรองโกร1ชุดใช้ได้ถึง12ไร่ด้วยกันนะครับนี่ก็คือยาชุดนี้ครับในระยะนี้นะครับผมเองก็พยายามรณรงค์ให้เกษตรกรชาวนาหลายๆเจ้าหลายๆคนเลยนะครับว่าในระยะตั้งท้องเราต้องฉีดปุ๋ยน้ำฉีดฮอร์โมนอะไรแล้วแต่นี่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ผสมยาเชื้อราแล้วก็ ยาป้องกันกำจัดเชื้อราแล้วก็ป้องกันกำจัดหนอนกอหนอนม้วนใบไปด้วยเลยไหนๆเราก็ต้องฉีดอยู่แล้วเราจ้างฉีดอยู่แล้วแต่ทีนี้การเลือกยาที่มาใช้เนื่องจากมันเป็นยาหลายตัวนี่เราจะต้องรู้ว่ายาเนี่ยมันเข้าเนื้อกันได้ดีไหมมีปัญหาการแยกชั้นการเป็นวุ้นการแยกเป็นตะกอนอะไรไหมครับเราต้องรู้แต่ที่เราใช้มาเนี่ยเราจัดชุดมาหลายปีแล้วนะครับก็เป็นยาชุดที่เข้าเนื้อกันได้ดีโดยเฉพาะเรามีตัวอาวอนกาดเป็นตัวเชื่อมแล้วด้วยนะครับก็คือถ้าเป็นหนอนกอนะครับกันแมลงของเราเลยถ้าเป็นหนอนกอแล้วก็ แมงแคงนะครับแมงแคงแมงสิงนะครับเราก็จะใช้ตัวโปรชัวนะโปรชัวนะฮะตัวนี้เป็นยาเย็นฉีดในระยะดอกบานได้นะครับนี่คือโปรชัวกันหนอนกอข้าวนะครับหนอนกอข้าวสำหรับข้าวที่เวลาออกรวงมาแล้วลีบทั้งรวงเลยนั่นแหละครับเกิดจากหนอนกอ วิธีสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาเราเดินไปในแปลงนาเนี่ยเราจะเจอผีเสื้อสีครีมนะครับถ้าเจอผีเสื้อสีครีมนั่นแหละครับก็คือผีเสื้อหนอนกอมาวางไข่แล้วพอมันฟักตัวปุ๊บมันก็จะเจาะไปกินข้างในไส้ทำให้ข้าวออกมาเนี่ยลีบทั้งรวงเลยนะครับนี่ก็คือโปรชัวส่วนยาเชื้อรานะเป็นตัวรักษาและป้องกันที่โดดเด่นที่สุดในยุคนี้ก็คือต้องตัวฮาร์ดไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นกาบใบแห้งใบไหม้ใบจุดสีน้ำตาลคอรวงเน่าเมล็ดด่างนะเป็นยาเชื้อราที่กว้างที่สุดแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ที่เราเปิดตัวกันนะครับก็คือตัวฮาร์ดไลน์1ขวดได้ถึง10ไร่ด้วยกันชุดนี้ใส่ด้วยกันทั้งหมดซิโก้เคสตรองโกรโปรชัวฮาร์ดไลน์นะ ฉีดพร้อมกันเลยไม่มีการแยกชั้นไม่มีการตกตะกอนนะครับอย่างวันนี้นะภารกิจการฉีดของเราวันนี้คือเราฉีดพ่นด้วยโดรนนะครับอันนี้ยานะทีมโดรนก็ทำการผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้เลยนี่นะครับยาเอามาดูน้ำหน่อยนะครับไม่มีการแยกชั้นไม่มีเกิดตะกอนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้น ชุดยาที่มารวมๆกันหลายตัวเนี่ยเราจะต้อง สอบถามหรือว่าปรึกษาจากเจ้าของร้านหรือบริษัทต่างๆว่ายาแต่ละตัวนี่เข้าเนื้อกันได้ดีไหมผสมกันได้ไหมนะครับแต่ถ้าสำหรับซิโคเคสตรองโกรโปรชัวฮาร์ดไลน์นะครับหรือบางทีเราก็ใช้สิงไว้แบกหรือบีบีโซนี่ก็ผสมกันได้โดยไม่เกิดการแยกชั้นประสิทธิภาพไม่มีลดนะครับแล้วสำคัญที่สุดคือเรามีตัวอาวอนการ์ดเป็นตัวเชื่อมอยู่แล้วนะครับครับนี่ก็คือภารกิจวันนี้เราฉีดพ่นด้วย โดรนพ่นยาจากทีม TCR Drone นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจที่อยากจะได้ซิโก้เคสตรองโกรไปฉีดก็สามารถติดต่อมาได้ที่ แฮปปี้การเกษตร Channel นะครับทุกช่องทางที่เป็นสื่อออนไลน์ของแฮปปี้การเกษตรแล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาสาขาหลักอยู่ที่บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเดี๋ยวเราจะยกหน้าที่นี้ต่อให้กับทีมโดรนได้เลยนะครับครับผม นี่นะครับก็วันนี้เราใช้เครื่องฉีดพ่นด้วยโดรนพ่นยานะจากทีม TCR Drone นะครับอันนี้ก็คือชุดยาที่เราใช้กันซิโก้เคสตรองโกรบวกโปรชัวบวกฮาร์ดไลน์นะครับก็นี่เลยนะครับยาที่ทางนักบินได้ทำการผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่คือยาทั้งหมดนะครับนี่ เนื้อยาไม่มีการแยกชั้นซิโก้เคสตรองโกรฉีดในระยะข้าวตั้งท้อง ไม่กลัวหนาวนะครับข้าวออกรวงได้สุดไม่มีคารวง นะครับออกรวงพร้อมๆกันด้วยซิโก้เคสตรองโกรของโดรนเลยนะครับคือไม่ต้องลุยเข้าไปในแปลงนาข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดในระยะคุมเลน นะระยะข้าวแตกคอระยะข้าวตั้งท้องหรือแม้แต่ระยะหลังจากสลัดเกสรนะครับก็ไม่ต้องลุยนะนี่เป็นข้อดีที่สำคัญมากนะครับไม่ต้องไปลุยในแปลงนาข้าวแล้วก็ที่ข้อที่2ก็คือทำงานได้รวดเร็วนะวันวันหนึ่งก็ถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆก็ฉีดได้วันตั้งแต่70ถึง100ไร่แต่ถ้าแปลงย่อยๆก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ40ถึง60ไร่นะครับนี่ก็คือข้อดีของโดรนวันนี้เราใช้บริการของ TCR Drone นักบินกดนะครับเป็นโดรนยี่ห้อ Next Drone นะฮะรุ่น4แขน17 ลิตร EC3 Modify หัวฉีดยาเป็น9ฉีดเลยครับเรื่องละอองฟุ้งนี่กระจายไม่ต้องกลัวเลยนะครับนี่ ด้วย Next Drone นะครับ Next Drone 4แขน นะครับ4แขน17 ลิตรนะครับ ก็กำลังขึ้นแล้วนะครับนี่ โดรนพ่นยาเลยนะครับ ไปแล้ว นี่ครับนี่โดรนพ่นยานะของ TCR Drone นะครับฝึกมาอย่างดีด้วยความบินไม่สูงนะถ้าลมแรงก็บินไม่เกิน1 เมตรนะครับ นะทำให้ละอองฝนนี้เกาะที่ใบข้าวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ